สวัสดีครับผมแซมพันไม้ ว่ากันว่าการจัดสวนต้องมีไม้ที่เป็นประธานอย่างน้อยหนึ่งต้น ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกหอม ไม้สำหรับให้ร่มเงา หรือจะเป็นไม้มงคล การจัดสวนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ยาก แต่การวางแผนก่อนจะจัดนั้นยากยิ่งกว่า เพราะถ้าเราหากเปลี่ยนใจขึ้นมาในอนาคต เราอาจจะเสียเวลาเสียเงินเสียทรัพย์สิน และก็เสียอารมณ์ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากจะจัดสวนผมมีไม้ห้าชนิดเป็นไม้ให้ร่มเงาที่มีฟอร์มต้นที่สวยงาม ดูดีมีเสน่ห์ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ หนึ่ง ต้นแคนาหรือต้นแคป่า จัดเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบที่มีขนาดเล็กถึงกลาง มีความสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร มีลำต้นตรง แต่กิ่งต่ำ เปลือกลำต้นมีสีน้ำตาลอ่อนอมเทา ผิวต้นเรียบหรือร่อนเป็นสะเก็ดขนาดเล็กเป็นต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่น สวยงามและคงทน กิ่งไม่แข็งมาก สามารถเติบโตได้รวดเร็ว สอง ต้นพุด เป็นต้นไม้มงคลที่มีความเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้นำโชค ช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิต และช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุข ต้นพุดเป็นต้นไม้กลางแจ้ง ต้องการแสงแดดจัด ชอบอยู่ที่ดินร่วนที่มีความสมบูรณ์ มีธาตุอาหารเพียงพอ ปลูกง่ายให้ร่มเงา และมีความสวยงาม โดยเฉพาะดอกสามารถออกดอกให้ชื่นชมแบบไม่มีเบื่อ สาม ต้นลีลาวดี เป็นต้นไม้ที่สูงได้ถึง สิบสอง เมตร ลำต้นแผ่กิ่งก้านออกเป็นพุ่มสวยงาม พันธุ์ของต้นลีลาวดีที่ดีจะต้องมีพุ่มใบที่แน่น มีกิ่งก้านแตกออกเยอะ มีใบดกที่ปลายกิ่ง มีช่อดอกขนาดใหญ่ บานพร้อมกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอก นอกจากจะเป็นไม้ประดับที่สวยงามใช้จัดสวนตกแต่งสถานที่แล้ว ยังมีประโยชน์ด้านสมุนไพรมีสรรพคุณทางยาในทุกๆส่วนของต้น สี่ ต้นแจง เป็นต้นไม้ยืนต้นที่มีค่า และเป็นต้นไม้ที่หายากที่กำลังจะถูกลืม เพราะเป็นไม้ที่ไม่รู้จักกันมากนัก จึงควรค่าแก่การอนุรักษ์ เหมาะที่จะนำมาปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อชื่นชมดอกที่สวยงาม และผลที่มีลักษณะสวยงามแปลกตา นอกจากนี้ยังเป็นต้นไม้ที่มีทรงพุ่มสวยงาม ใช้ตกแต่งภูมิทัศน์ ปลูกเพื่อให้ความร่มรื่น และให้ร่มเงาได้ดี ห้า ต้นเสม็ดแดง เป็นต้นไม้ยืนต้นมีความสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร มีกิ่งเป็นสี่เหลี่ยม ใบออกตรงข้ามกัน ปลายแหลมโคนมน มียอดอ่อนเป็นสีแดง ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบและปลายยอด มีเกสรตัวผู้จำนวนมาก เวลาออกดอกจะบานพร้อมกัน และจะให้ความสวยงามมาก มีผลสีขาว ติดผลดกเป็นพวง พบได้ในป่าธรรมชาติทุกภูมิภาคของประเทศไทย ผลมีรสชาติหวานเย็น และมีกลิ่นที่หอมเฉพาะตัว เคี้ยวแล้วชุ่มคอสดชื่น นับว่าเป็นพืชที่หายากชนิดหนึ่งในปัจจุบัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไม้ทั้ง ห้า ชนิด เป็นไม้ที่ให้ร่มเงา มีฟอร์มต้นที่สวยงาม บางต้นก็อาจจะฟังดูคุ้นหูคุ้นตากัน บางต้นก็ไม่รู้จักกันเลย แต่สิ่งเหล่านั้นไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า คือ เรามีต้นไม้ชนิดไหนในบ้าน เราก็ควรที่จะดูแลรักษาเขาให้ดี เขาจะได้อยู่กับเราเป็นนานๆ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดถูกใจ ผมจะได้รู้ว่าคลิปที่ผมทำดีหรือไม่ สามารถแนะนำติชมกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย กดติดตามกันไว้แล้วพบกันใหม่กับผม แซม พันไม้ครับ